อายุ3 ขวบขี่มาตามหาพ่อด้วยความกตัญญูคิดถึงพ่อ พอหนังสือนี้ถูกตัดวันนี้เด็ก14 15 ขวบขี่ม้าหนีพ่อ หนีไปไหนครับไปอยู่ตามหลังห้องน้ำนู่นเลย นี่เราถือว่าสำคัญขอให้องค์ปฏิดาได้คนดีแล้วพระเจ้าเกล้ากระหม่อมติดตามปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ พร้อมแล้วยังลูก พร้อมแล้วค่ะ แล้วไม่ว่านั่งสงบจิตนู่นนาอุติดตัง ต่อหน้าเจ้างา พอสงบจิตดูติดตังแล้วนี่นางไหว้พระ ยึดธรรมาแล้วรักษาประเพณี สิ่งที่ยิ่งใหญ่ อโปรดสวรรค์นี่ท่านบัญชา มาจากน้ำมาลัยสงบพระทัยแล้วสาวควางตะนอ ลอยขึ้นกลางสายลอย ขอเดชะบารมีเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพระคุณ ใครที่เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน ให้สวรรค์นำมาลัยไปถึงผู้ชายคนนั้น ลูกพร้อมแล้วค่ะ บัดนี้การเสี่ยงทาย มาลัยเพื่อจะหาคู่ อันเป็นประเพณีสืบทอดมายาวนาน เปิดโอกาสให้คนที่ทำดีได้ดีเป็นสิ่งตอบสนองโดยเราไม่เลือกชั้นวรรณะ เสี่ยงทายได้เลยลูก อิติปิโสค่ะ นายโทติดตามพวงมาลัยไปเดี๋ยวนี้ สิ้นล่าแล้ว กำหนดเวลาไว้1 ปีลูก ไม่มีใครร้องเรียนสิทธิปีหน้าทำพิธีใหม่ พอไหนพอไหน โอ้ตั้งใจติดลมบนแล้วลูก นู่ไปด้วยพระบารมีเราก็ได้วิ่งนั่นแหละไปด้วยแรงมามะยำยำ พอแล้วไม่ว่ามาลัยของไม่ยอม อ๋อนั่นหรือล่องลอยฟ้า เราโตอย่างตามมาด้วยไม่รู้ สู้ใจไหน พอได้ตามกันนะก็ดีต้องทำบันทึกเสนอกราบทูลน้องพ่อดูมันลอยไปตรงไหนตรงไหน พวง มาลัย แม่พอได้กินเอ็มรอยของน้องจะรุ่นนะจ้ามาลาวขึ้นนะ เสียงหวานวิวขึ้นทันที พอดีวันนี้ไปกินข้าวแกงที่ร้านสมบูรณ์โภชนากันนะ ปกติตลาดนาสินเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารทั้งกรรมการทั้งนั่งลุงทุกคน พวง มาลัย ลอยไป ลอยมา พวงเอ๋ยพวงมาลัย ลอยไปลอยมา ขึ้นจากนครสองแควโตตามแลแลพวงมาลา มันจะไปตกที่ไหน มาลัยองค์พระธิดา โตตามมาตั้งแต่ภาคใต้ ถึงกตินราธิวาส ก็ลอยอยู่บนฟ้า มาถึงปัตตานี เลี้ยวอีกทีก็ไปถึงยะลา สตูลไม่มีมาลัยหรือจะลอยไปจังหวัดสงขลา ดูยังลอยวนยังไม่หล่น มันยังผุงชาวเมืองลุงโตตามมาลา หรือจะแวะกาวตรัง หวังว่าจะเจอมาลัย ถึงกระบี่ไม่มีภูเก็ตไม้ที่หรือจะลงพังงา ระนองก็ยังไม่มี หรือว่าจะลงที่สุราษฎร์ ว่าพลาดไปนาคอนศรีก็ตามแลอีกที่เพื่อมีมาลา มาจากภาคใต้ ก้าวมาถึงชุมพรแน่นอนไม่มีละนะ ผ่านมาถึงประจวบ โตก้าวถึงเพชรบุรีเข้าราชบุรีตีสี่กว่ากว่า ชาวนครปฐม ยังลอยกลมอยู่บนฟ้า แน่นอน คงไปลงก็ต่อมอ โทรตามพวงมาลัยเรียกว่าไปต่างฟังบูรพา มาถึงปัตตวิกร แน่นอนนั้นคนอยู่กันเต็ม แม่เอ๋ยเสียงโห่กันว้าวว้าว เสียงสนุกสุขสันต์กันแน่ง่า เขาก็จัดงานเดือน10วันศาสตร์ พี่น้องเจ้าใต้ หลายจังหวัดรวมกัน คุณสำราญคุณพรสันเชิญในโตมา ขอบคุณกรรมการ ทุกท่านคืนนี้น้องพี่นะมาอยู่กันนะ หอมเลยที่เหมือนจำดาตอดกระโตหอมมาลอดนึกอยากเสียแล้วเลยว่า ใครมั่งที่นั่งอยู่ว่างๆนะ ถ้ามีต่างกันเสือสงมาให้โต อยากจะรู้ว่าหอมอยู่ปันนี้มันต้องกินดีนอนนักนะ ขอบคุณแฟนๆที่ยังหนาแน่น14 จังหวัด พี่น้องถิ่นอื่นๆคืนนี้นุกกันสักคืนวันโตตามมาลา น้องจะดูนะจ้ามาแต่หนู นึกไปยกแม่เอ้ยพดกระตอกเรียกว่าข้างนู้นแต่คืนนี้ก็มา ซื้อเอ็มมาให้แล้วดุงใหญ่ แรกคืนแต่นายอัศวิน แกเจอง่ายมาดุงใหญ่เหมือนกันแล้วนะ น้องสำราญน้องจ้านท่านน้องพรสัน ท่านสารวัตรทวีปจะดีกันนักนะ คืนนี้ก็บายออกบายใจขอบคุณสมบูรณ์โภชนา อาหารนะของเจ้าปากใต้ เรียกไอ้โตกินเสียจังไอ้แกงคั่วหมูสังนี่โตจอมนักนะ แต่ว่าแกงส้มของปากใต้ที่วันนี้ก็เลี้ยงไว้สุขสันต์นันซา โอ้ยขอบคุณคุณประวิตร ที่ได้มีน้ำใจโถยังต้องตามไปตามพวงมาลายังไม่รู้มันตกที่ไหนยังไม่รู้มันตกที่ใด ไม่รู้สวรรค์จะนำไปตกที่ไหนมาลายอยู่ภาคฟ้าโถต้องตามพี่น้องตามมาดูแล้วจะได้รู้ว่าใครมีวาสนา โอ้ยยังต้องตามเลยนี่เรียนซิปก็จะเอามาดุมเนี่ยนะนี่ ออกว่าเบียตาลายแล้ว พยายามแล้วสืบความนี้ตามมาทุกที คนวาสนาดียังไม่รู้ว่าอยู่ไหน รอสวรรค์ท่านบัญชานำมาเลยออตั้งกาไต โตนายไว้ไซนะ อ่อนละน้องอยู่ใต้ อันนี้มันเป็นสาระนิยายของหนังตะลุงนะครับพี่น้องครับ แต่ด้วยสัจธรรมความจริงโชควาสนาทุกคนก็มีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของ ถ้าเราได้สร้างบุญกุศลไว้เพียงพอ ติดตามดูดิครับใครจะได้เป็นเจ้าของมาลัยวงนี้ แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลไว้ด้วยวิธีใดบุคคลผู้นั้น คำตอบรอคอยท่านผู้ชมอยู่แล้วครับท่าน เป็นเวลา1 สัปดาห์แล้วครับ องค์ชายพันสิงห์ฝาแฝดผู้น้อง หลังจากแยกทางกับพระเชษฐาคมสันก็ได้ นำองครักษ์เปียกและพูนแก้วมารับใช้ใกล้ชิด แต่จนบัดนี้พระองค์ก็ยังไม่ได้ตัดสินพระทัยว่าจะศึกษาวิชาอะไรกับครูที่ไหน จะด้วยเหตุผลประการใดครับพี่น้องหาความเข้าใจจากนิยายครับ เรื่องนั้นคำว่าครูพี่นามาคิดดูนี่มีอยู่มาก น้องตัดสินใจแสนจะลำบาก ไม่รู้จะพากเพียรเรียนที่ไหน เป็นเวลา1 สัปดาห์เราเดินทาง ตอนนี้มากลางไพรแสนตุกใจมันตุกจี ที่จะมีครู คิดอยากจะเรียนวิชานั้น อดเสียได้วิชานี้ โยตาซอกลองช่วยคิดตาเรียนพิษกลับวังปลาย เดียวร้องไห้อดสู้ รู้สึกว่ามันลำบากอย่างนัก ที่ตัดสินใจไปหาครูพี่คิดดูวิชาดี มันควรอยู่หน้าที่ใด อโบราณว่าจะเราเสียการ อไม่ว่ารอนานเสียเวลา เอาหน้าเปียกเอ้ยครู โบราณว่าจะเสียการแต่ถ้ารอนานก็เสียเวลา แต่ถ้ามีได้คลองพารามันน่าอาย อายพี่ชายเมื่อกับวังยาย นี่เปียก ปูนแก้ว ครบ7 วันวันนี้แล้วที่เราได้ออกมาแต่ดินแดนของนคร อโยธยา เสด็จพ่อบอกว่าจะเรียนวิชาอะไรศึกษาวิชาอะไรก็ได้ แต่สำคัญว่าต้องกลับไปเพื่อการบริหารชาติบ้านเมือง คราวนี้ฉันมาคิดดูแล้วว่าจะเริ่มต้นตรงไหนเรียนวิชาอะไร เพราะปัญหาในพระมหานครอโยธยานี่มันมากนัก ในด้านการเศรษฐกิจพี่น้องก็ลำบากยากจนกลับไปนี่ต้องเรียนด้านการเศรษฐศาสตร์ คราวนี้ในด้านการศึกษา ประชาชนก็ด้อยการศึกษานี่เป็นอุปสรรคอีกในการพัฒนาชาติบ้านเมือง ไอ้นี่ต้องเรียนการศึกษาครับเดี๋ยวพูดแก้วครับวันนี้ครับวันนี้เข้ามาช่วยคิดหน่อย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้อเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพูนแก้ว ได้ติดตามมารับใช้ใกล้ชิดต่อพระองค์ ครับถวายบังคมในพระเจ้าค่ะ นี่เกล้ากระหม่อมมาในตำแหน่งองครักษ์โท อ๋อมีตำแหน่งเป็นองครักษ์โทพระเจ้าค่ะรับเงินเดือนเดือนละ 8,000 ครับถามกับน้องเปียก เปียกก็เดือนละ 8,000 ครับ เดี๋ยวพูดแก้วเดี๋ยวพูดแก้วเอ่ยขึ้นถึงเรื่องเงินเดือนฉันคิดอะไรได้บางอย่าง เป็นข่าวดีสำหรับเปียกและพูนแก้ว ไม่ทราบข่าวดีเรื่องใดไปอย่างไรเสด็จพ่อมีรับสั่งมา ว่าเปียกหรือพูนแก้วก็แล้วแต่ ที่ติดตามมารับใช้เราเนี่ยพระเจ้าค่ะ ถ้าทำสิ่งต่อไปนี้ได้นะ ฟังให้ดีนะพูนแก้วพระเจ้าค่ะเวลาเราเกิดมีความทุกข์ ช่วยทำให้เรามีความสุข หนึ่งนะพระเจ้าค่ะ ถ้าเวลาเกิดอันตรายช่วยเหลือเราให้ปลอดภัยจากอันตราย สองนะพระเจ้าค่ะถ้าเวลาเกิดปัญหาช่วยแก้ปัญหาได้ลุล่วง สามประการนี้ เราสามารถเพิ่มขั้นเงินเดือนให้เปียกหรือบุญแก้วได้ทันทีโดยไม่ต้องรอรับสั่งเสด็จพ่อ แต่ถ้าวันหนึ่งหนึ่งทำสิ่งเหล่านี้ได้หลายครั้ง ถ้าเราเห็นว่าเหมาะสมเนี่ยเราเพิ่มเงินเดือนได้ทุกครั้งเก่งจริงอาจจะเป็นเดือนละแสนเดือนละล้านไอ้ยะลักกะ เปียกนี่ว่าเรายืนอยู่หน้าต่างหน้าการแล้ววะน้องนี่ ก็อีตำหมดแต่ก็ตำหมด วันนี้ปีล่วงลองแล่เพื่อได้สัก 5,000 นี่กับกระหม่อมก็ยังวิตกกังวล ว่าทำไมพระองค์ไม่ทรงศึกษาจะสักวิชา นี่เวลาล่วงเลยม่อมพอให้มาแค่ปีเดียว ใช่ แต่พูนแก้วก็ต้องคิดสิ ว่าฉันจะเรียนวิชาอะไรกันแน่พระเชษฐาคมสันศึกษาอะไรก็ไม่รู้ พูนแก้วว่าวิชาอะไรดีที่สุด กล่าวกระหม่อมกราบทูลไม่ได้กับพิษปราดเป็นโทษให้พระองค์ตัดสินพระทัยโดยตัวเองอย่าเวลามันสูญเปล่าถ้าอย่างนั้นกลับไปนั่งก่อนไปเราพูดเรื่องเดียวกัน ฉันก็ห่วงใยเวลาแต่ ตัดสินใจหาวิชาไม่ได้ พูดแก้วก็ห่วงใยเวลาแต่แนะนำวิชาไม่ได้กลับไปคิดใหม่ไป พูดเรื่องเดียวกันพระเจ้าค่ะเราเปียกก็เจ้าถูกตีแตงถ้าได้ไม่ดำ เอาเปียกเข้ามานี่ดิ ในความคิดหรือมุมมองของเปียกวิชาที่โดดเด่นควรแก่การศึกษานั้นคือวิชาอะไร ไอ้นี่ตะวะองค์ตะวะองค์ ตะวะองค์ใช่ใช่นะ ตะตั้งปลาตะตั้งปลาตะตั้งปลาไทยไทยวะ ที่เรียนวิทย์ วิชาอะไรเปียกคือว่าที่เรียนวิทย์นั่นแหละวิชาอะไร นั่นแหละตะวะปลาปลาองค์ที่เรียนที่เรียนวิทย์ ที่เรียนที่เรียนวิทย์แม่มันนอกทีเดียวแอดแล้วฮะนะ อย่าไปขัดจังหวะที่แกพูดให้จบดิจะตั้มเต้าแม่รู้แล้วรอ แล้วก็พูดได้ทีพูดต่อหันมาทางนี้เปียก เรียกว่าวิชาอะไรมันโดดเด่นและดีที่สุดก็คือวิชานะ เอ๊ะทำไมกูมันตายอยู่นี่กู ตั้งใบจากตั้งยาเส้นของเราเป็นมันแต่มวนเนื้ออย่างเดียวนะ เรียกว่าที่วิชามันโดดเด่นนะคือวิชาอะไร ไอ้วิท เนี่ยเด็กเสื่อมจิตโยเปียไม่ก้าวแล้วเนี่ย แต่ว่าเล่าเพื่อนกินเจ็บมันแหล่ป้อมนี่ก็ไม่ใช่ป้อมเปล่าแล้วนี่ อ่ะพูดต่อไปที่หยัด วิชาอะไรเปียกว่าก็คือไอ้นี่ตะวะปลาตะวะปลาองค์นะเราก็เอาเรื่องไรแรกมันเดี๋ยวไปปล้ำต่อให้มัน แอมต่อไอ้พิษจะมั่งว่าที่ลักไม่ปักมารบกวนอยู่ คือฉันตัดสินใจว่าต้องศึกษานี่7 วันมันสูญเปล่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่365 วันนี่มันสูญเปล่าไป7แล้ว วิชาที่มันโดดเด่นเปียกว่าวิชาอะไร ไอ้นี่ตะวะส้ม ตะวะส้มหมดหมดหมดส้มหมด กูไม่ต่อไอ้โต๊ะนะ ไอ้พิษที่ลังไม่ปักมายุ่ง หมายความง่ายนะเปียกก็คือว่าตะวะส้ม ช่วยมันหน่อยดิบุญแก้ว คือว่าองค์ชายแกที่เรียนวิชานั้นถึงเราว่าตาส้มตาส้ม สิบไม่ใช่ ไม่ใช่ส้มสิบ แต่มันส้มแบบไหน ช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อย คือว่านั่นแหละ อะไรตาจิ้นปลา ตาจิ้นปลาใช่ตายะ